เอาละครับก็สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ พบกันเช่นเคยนะครับ กับช่องอาจารย์หนูซีแซหรือว่าอาจารย์หนูซีซีอ่า วันนี้ผมก็จะมารีวิวปืน GLOCK สิบเก้า Gen สี่นะครับ GLOCK สิบเก้า Gen สี่ อ่าเดี๋ยวผมเคลียร์ปืนก่อนนะครับอ่าก่อนที่ทำอะไรกับปืนเราต้องเคลียร์ปืนทุกครั้งถอดแมกกาซีนนะครับอ่า ถอดแมกกาซีนอ่าค้างสไลด์นะครับตรวจดูรังเพลิงรังเพลิงปลอดภัยแมกกาซีนไม่มีอ่าปล่อยสไลด์ลั่นไกไปทิศทางที่ปลอดภัย อ่า โอเคนะครับ ผมจะมารีวิว ปืนกระบอกนี้นะครับ เป็นของ GLOCK สิบเก้า Gen สี่ นะครับอ่า GLOCK สิบเก้า Gen สี่ เอกลักษณ์เขาก็จะมีปุ่มปลดแมกกาซีนอ่าปุ่มปลดแมกกาซีน แล้วก็สปริงสปริง guide rod หรือว่าสปริง recoil เขาจะเป็นสองชั้นนะครับอ่าอันนี้ของ GLOCK สิบเก้า Gen สี่ อันนี้ศูนย์ไม่ใช่ศูนย์เดิมนะครับ ขอออกตัวไว้ก่อน ศูนย์จะเป็นศูนย์ เปลี่ยนใหม่นะครับอ่าถ้าเป็นศูนย์เดิมก็จะเป็นศูนย์โพลิเมอร์หรือว่าศูนย์พลาสติก เวลาเราเกี่ยวกับเข็มขัดแบบนี้ เกี่ยวกับเข็มขัดแบบนี้มันจะ เป็นรอย ไม่เป็นรอยก็เบี้ยวไปเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นโพลิเมอร์ วัสดุเขาไม่แข็งแรงอ่าการที่เราจะฝึกแบบ ยุทธวิธีหรือว่าฝึกการต่อสู้ยิงปืนพวกระบบ ไอ ดี พี เอ นะครับอ่าเราก็ต้องเปลี่ยนใหม่อ่าเวลาเรา ต้องการแก้ไขเหตุติดขัดอะไรแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขึ้นแบบนี้ขึ้นมือเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขึ้นกำแบบนี้ อ่ากำแบบนี้นะครับ กำแบบนี้ อ่า แล้วเราก็ยิง อ่า ผมจะมารีวิวให้ดูก่อนนะครับ เพราะว่าคร่าวๆ เพราะว่ามันเป็นปืนยอดนิยมหรือว่าปืนตลาด อ่า เราสามารถ ไป ขออนุญาตจากนายทะเบียนแล้วก็ไป ได้เลยนะครับ จัดได้เลย อ่า ลำกล้องก็อยู่ที่ประมาณสี่นิ้วนะครับ อ่า ใช้กระสุนขนาดเก้าคูณสิบเก้ามิลลิเมตรนะครับ อ่า ทีนี้การที่ดูว่าปืนนี่ผลิต ปีที่เท่าไหร่ให้เราดูตรงลำกล้อง อ่าลำกล้องเขาก็จะเขียนไว้นะครับ อ่า ตรงนี้เขียนว่าหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดก็คือปีสองพันสิบเจ็ดนะครับ สองพันสิบเจ็ด อ่า อันนี้ก็เขียนต่อไว้หนึ่งเจ็ดเหมือนกัน ปีสองพันสิบเจ็ดนะครับ อ่า ถ้าเป็นทีนี้ Gen สี่เขาก็ยังมีสลักอยู่สองตัวอยู่ ตรงนี้ แต่ถ้าเป็น Gen ห้าสลักก็จะเหลือตัวเดียว อ่า แล้วก็จะมี ปุ่มคันค้างสไลด์นะครับ อ่า คันค้างสไลด์ก็จะมีสองฝั่ง ถ้าเป็น Gen ห้า แต่ถ้าเป็นของ Gen สี่เราเขาก็จะมีฝั่งเดียว อ่า บางรุ่น บางรุ่นเขาก็จะมีตรงนี้ให้นะครับ อ่า มันจะเป็นเขาเรียกไอ้ จุดเพชร อ่า เป็นคล้ายๆเพชร อ่า เอาไว้เวลาเราค้างสไลด์มันก็จะง่ายหน่อย อ่า แต่ถ้าเป็นรุ่นแบบ original หรือว่ารุ่นเดิมๆเขาก็จะให้มาแบบนี้นะครับ การคันค้างสไลด์มันก็จะค้างยากหน่อย อ่า กรณีที่เขาทำมาเรียบๆแบบนี้ ก็คือกรณีที่เรา grip ปืน อ่า เรา grip ปืน อ่า พอเรา grip grip สูงเกิน ถ้าเราถ้าเรา grip สูงเกิน ไอ้อุ้งมือเรามันก็จะไปโดนคันค้างสไลด์ อ่า เวลาเรายิงลูกสุดท้าย อ่าสไลด์มันก็จะไม่ค้างนะครับ สไลด์มันก็จะปล่อยไปแบบนี้ แต่ถ้าเรา grip ไม่ให้โดนแบบนี้ อ่า grip เว้นเว้นช่วงนี้ดีๆปุ๊บ เวลาเรายิงเสร็จปุ๊บ อ่า ลูกหมดปุ๊บ สไลด์มันก็จะค้าง อ่า สไลด์ก็จะค้าง อ่า ทีนี้ ไกลนะครับไกลก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า ถึงหกปอนด์นะครับอ่าไกลอยู่ ห้าจุดห้า ถึงหกปอนด์อ่าสปริงก็สปริงสองชั้นนะครับอืมสปริงสองชั้นเราจะเราค้างสไลด์เราจะเห็นเลยสปริงตรงนี้มันจะมีสองชั้นอ่า ลำกล้องก็ยังเป็นแบบ polygonal หรือว่าเนินเขาอยู่นะครับอ่าผมเรียกแบบภาษาศัพท์บ้านๆถ้าคิดไม่ออกก็ให้ดูเนินเขาอ่ามันจะเป็นคล้ายๆเนินเขาอ่าการที่เราจะยิงลูกตะกั่วหรือว่ายิงลูกอะไรแบบนี้มันก็ล้างทำความสะอาดง่ายหน่อยอ่า <coughs> ทีนี้แมกกาซีน แมกกาซีนรุ่นนี้ก็จุที่ประมาณสิบห้านัดนะครับสิบห้านัดอ่า บางรุ่นเขาก็จะบวกมาให้อ่าบวกมาให้ อ่าแต่ถ้าใครมือใหญ่เรากำไม่มิดอ่าเขาก็จะให้มาตรงนี้ อ่าเราใส่แมกกาซีนเข้าไป อ่าเขาก็จะโผล่ออกมาให้ คนที่มือใหญ่นิ้วก้อยเราก็จะไม่ตกแล้วก็สามารถ grip ได้หมดเลย grip ได้เต็มไม้เต็มมือนะครับอ่า <coughs> บางคนบางคนก็จะชอบ grip grip สูง <coughs> บางคนก็ชอบ grip สูง grip สูงเขาก็จะ grip แบบนี้เลยบางคน grip สูงแบบนี้ อ่า grip ให้มันพ้นไปเลย อ่า grip แบบนี้แล้วก็ยิง แล้วก็ยิงเราไม่ต้องเหยียดขึ้นไปสุดนะครับไม่ต้องเหยียดสุดเราเหยียดประมาณสามเหลี่ยมพออ่า grip ปุ๊บแล้วก็คุม recoil กดลงกดข้อนี้ลงอ่าเวลายิงตึ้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 งอ่าทีนี้การเปลี่ยนแมกกาซีนมันก็จะมีหลายแบบ การเปลี่ยนแมกกาซีนเราก็ เปลี่ยนแบบนี้ก็ได้อ่าใช้นิ้วนี้เราพยายาม set set เครื่องอุปกรณ์เราให้ดีๆนะครับจับขึ้นมาปุ๊บแล้วก็เสียบ เสียบแล้วก็ขึ้นแล้วก็ยิงอ่าเวลาเราถอดแมกกาซีนปุ๊บเราก็จับมาจับมาแบบนี้กำไว้ปุ๊บแล้วก็เปลี่ยน อ่าเปลี่ยนปุ๊บแล้วก็เก็บ แล้วเราก็ขึ้นลำแล้วก็ยิงอ่า ได้หมดการแก้ไขเหตุติดขัดถ้ากรณีที่เรายิงไปแล้วปุ๊บลูกด้านลูกด้าน ลูกสับไม่แตกแบบนี้เราก็ตบ ตบ ตบเสร็จปุ๊บแล้วก็ rack อ่า rack สไลด์แล้วก็ยิงต่ออ่าแต่ถ้ากระสุนแจมกระสุนแจมเสร็จปุ๊บขั้นตอนแรกเราต้องค้างสไลด์ก่อนถ้ากระสุนแจมอ่าเขาเรียก double feed อ่า อ่ากระสุนแจมแบบนี้มันจะซ้อนนัดเราก็ค้างสไลด์ก่อนนะถ้าเราไม่ค้างสไลด์มันจะดึงแมกกาซีนไม่ออกเราจะดึงแมกกาซีนไม่ออกให้เราค้างสไลด์ก่อนอันดับแรกหยุดหยุดทำการยิงแล้วก็ปลดออก พอเราปลดอันนี้ออกเราเพิ่งดึงนะครับแล้วถึงตรวจดูอ่าพอเราตรวจดูเสร็จแล้วปุ๊บ เรา อ่าตะแคงตะแคงแล้วเอาลูกออกพอเราเอาลูกออกเสร็จปุ๊บอ่าแล้วก็ปล่อยไปแล้วก็ใส่แมกกาซีนเข้าไป ใส่แมกกาซีนเข้าไปปุ๊บแล้วเราก็ rack สไลด์ปุ๊บปุ๊บแล้วก็ทำการยิงอ่าการ rack สไลด์ก็จะมีหลายแบบในการที่ผมสอนนะครับอ่าการ rack สไลด์ก็ อ่าเราชักขึ้นมาแบบนี้ชักมาปุ๊บเรา rack แบบนี้ก็ได้ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บอย่างนี้ผมถอดแมกกาซีนให้ดูนะ อ่า เราเราชักขึ้นมาปุ๊บเราชักขึ้นมาปุ๊บ อ่าชักขึ้นมาแบบนี้เลย อ่าเห็นไหมเราสามารถแลกได้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูชักขึ้นมาปุ๊บกิฟ กิฟเสร็จปุ๊บปล่อย ปล่อยเสร็จแล้วล่ามือลงมากิฟแล้วก็ทำการยิง อ่าโดยไม่ต้องเสียเวลาปุ๊บ เราจะเอามือมารอไว้ก็ได้รอรอไว้ตรงหน้าอกอ่าแบบนี้ก็ได้ทำแบบนี้ให้ได้ นี่ทำแบบนี้ให้ได้ก่อน ปึ๊บ ปึ๊บเราทำปุ๊บแล้วก็ปึ๊บแล้วก็ อ่ายิงแบบนี้ได้เลยหรือว่าเราจะชักชักยิงแบบนี้ก็ได้เราเราไว้ในแบบนี้เราชักขึ้นมาปุ๊บ อ่าเราชักขึ้นมาแบบนี้ก็ได้เราชักขึ้นมา อ่ายิงแบบนี้ก็ได้เลยการที่เราจะยิงเราก็ยืนเยื้องกับเขานะครับอ่าหัวไหล่ฝั่งนี้ก็อยู่หัวไหล่ของเขาอ่าในการที่วิถีกระสุนเราจะได้ไม่คลาดเคลื่อนแต่ถ้าเรายืนตรงๆแบบนี้เราจะยิงมันระยะประชิดบางทีมันลูกก็จะออกไปข้างๆเพราะว่าในสภาวะฉุกเฉินหรือว่ากดดันในระยะประชิดแต่ถ้าเรายิงแบบ เราเยื้องมาแบบนี้โอ้โหยืนลักษณะแบบนี้หัวไหล่ชนกันปุ๊บชักขึ้นมา อ่าเรียบร้อยอ่ายิงก็ไล่ขึ้นไปเลยก็ได้ยิงแบบฮิปในการที่เรายิงแบบฮิปเรา ชักขึ้นมาปุ๊บเราชักขึ้นมาปุ๊บเราดึงขึ้นมาเรายิงไล่ขึ้นไปเลย เรายิงไล่ขึ้นไปแบบนี้เลยไล่ขึ้นไปตึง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 อ่า ตึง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 ไล่ขึ้นไปเลยมันจะตึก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  เราค่อยมากิฟจังหวะสุดท้าย ทีนี้เราจะลอง ขึ้นลำมือเดียวของแหมนี่จุดไคลแม็กซ์ มันเป็น character ของอาจารย์หนูนะครับอ่ามันเป็น character นะครับเออจะลองขึ้นมือเดียวให้ดูนะครับ อ่าขึ้นมือเดียวของสปริงสองชั้นที่มันว่าแข็งๆนี่อ่าอาจารย์หนูมันขึ้นได้มันขี้โม้หรือเปล่าวะเนี่ยใช่ไหมนี่ผมใส่ magazine เข้าไปนะครับตัวปืนเราก็ยืนยืนเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ อ่าอันนี้คือ ให้ดูสดๆนี่ถ้าแรง ถ้าแรงเราไม่ถึงถ้าเป็นแบบนี้ทำยังไงในการเคลียร์ปืนให้เราค้าง อ่าค้างสไลด์ ปลด magazine อ่าปลด magazine ปุ๊บตรวจดูรังเพลิง อ่าตรวจดูรังเพลิง อ่าเคลียร์ปืนอ่าแล้วก็ ใส่ magazine เข้าไปอ่าทีนี้เราจะทำให้ดูใหม่นะครับ อืมอันนี้ยังยังไม่ขึ้น ฮะ เสียงดังเพราะยังเลย นะเห็นไหม ลูกขึ้นไปแล้ว อ่าการที่เคลียร์ปืนปุ๊บเราจับมาปุ๊บเราถอด magazine ขึ้นมาปุ๊บการเคลียร์ปืนปุ๊บเรา กำกำเสร็จอันนี้เราเก็บไว้ก่อนก็ได้ถ้าเรากลัวเราหลงเราเก็บ เก็บปุ๊บ กำกำเข้าไปในช่องคลายปลอกเลยใช้มือกำเข้าไปตะแคงแล้วก็ดึง มันจะวิ่งออกมาอัตโนมัติเลยเออเราไม่ต้องเสียเวลามาทำ แบบนี้ไม่ต้องเสียเวลาอ่าถ้าคนมืออาชีพหรือว่า professional เราดึงแค่นี้พอโอเครู้เรื่อง เราไม่ต้องไป อ่า อ่าทีนี้ผมจะ ทำให้ดูอีกรอบหนึ่งทำทำให้ดูอีกรอบหนึ่งใส่ลูกเข้าไปในแมกกาซีนนะครับ โอเคเดี๋ยว ขึ้นมือเดียวก่อนเดี๋ยวมันไม่ไม่สุด เดี๋ยวผมทำให้ดูยืนแบบนี้ก็ได้ ยืนแล้วก็ยืนแล้วก็โยกมาแล้วปึ๊บถ้าเราไม่ฝึกไม่มีทางทำได้นะครับเราต้องใช้เวลาฝึกฝนแล้วก็อยู่กับมันแต่ไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วผมมาทำได้ผมก็ฝึกมาก็ราวๆประมาณสิบสองถึงสิบสามปีนะครับอ่าฝึกมา อ่า อ่าอันนี้ขึ้น double feed อ่าอันนี้คือแรงไม่ถึงเพราะว่าสปริงเรามันแข็ง อืมอันนี้สปริงสปริงเรามันแข็ง อ่าสปริงเรามันแข็งเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูอีก ผมจะทำให้ดูสดๆครับจะได้เห็นว่าเออ มันขึ้นยากขนาดไหนอ่า มันขึ้นแข็งขนาดไหนนะครับอ่าก่อนที่เราจะฝึกได้ อ่าก่อนที่เราจะฝึกได้เนี่ยมันแข็งขนาดไหน อ่า ผมจะทำให้ดูนะ อ่า อ่า เห็นไหม โอเคครับหลักๆก็มีแค่นี้เดี๋ยวเอาแค่นี้พออ่า เพราะว่าผมทำนี่ก่อนที่ผมจะมาสอนพี่ๆนะครับคือผมทำแล้วก็ทดสอบมาหมดแล้วทดลองมาหมดแล้วถึงเอามาลงคลิปนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วมาทำนะครับอ่าคือ สิ่งไหนที่มันดีก็คือจะมาสอนแต่ว่าสิ่งไหนที่ไม่ดีก็มีอ่าการที่เราจะเรียนนะครับมีทั้งสายดำแล้วก็สายขาว อ่าถ้าเราจะเรียนสายดำเราจะ ยิงให้มันระเบิด ก็ได้อ่าเราทำแบบไหนก็ได้ กระสุนเราก็จะโมดิฟายอะไรก็ได้ทำได้หมดนะครับปืนเราจะแต่งยังไงก็ได้นะ อยู่ที่ความพอใจแล้วก็ความรู้ว่าเรามีความรู้แล้วก็ทักษะกับปืนนั้นๆแค่ไหนนะครับปืนทุกกระบอกว่าระบบการทำงานนะครับอ่า โอเคนะครับหลักๆเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปอ่าน้องก็ว่างก็มา รีวิวให้ดูนะครับชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ อ่าช่องอาจารย์หนูซีแซดนะครับเพราะว่าผมรีวิวข้างถนนเสียงมันจะดังอ่าต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่มีไมค์อ่า โอเคครับ รักและเคารพพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ โอเค